Up on the mountain, see down below. It's easy to lose yourself, I know. Can't hear what.
อ่ะครับสวัสดีครับวันนี้ poothewall นะวันนี้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวนะวันนี้มารีวิวนะ ของซื้อใช้เองนะครับ โช๊คนะโช๊ค OHLINS นะครับ นะหรือ ศัพท์ของก๊อฟก็โอเลี้ยงนะประมาณนี้นะครับก็ วันนี้มา ไง มา ซื้อมาใช้นะครับก็ นี่ดูหน้าตาของกล่องครับนี่ นี่กล่องเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูภายในกันว่าเป็นยังไงนะข้างในแกะกล่องเลยนะเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี้นะครับ เดี๋ยวมาแกะกันดีกว่าข้างในมีอะไรบ้าง อ่ะเปิดมานะ นะ อ่ะ ข้างในนะครับข้างใน ก็มีใบรับประกันนะอันนี้เขาเขียนชื่อมาให้ผมละ เรียบร้อยนะนะครับ นะ นี่เขาเขียนมาให้ผมละเรียบร้อยใบรับประกันนะครับ แล้วก็เป็นคู่มือ การใช้นะครับ แล้วก็ สติกเกอร์ นะครับสติกเกอร์ นะสติกเกอร์ของเขานะครับ แล้วก็ นี่การตั้งค่าการปรับเป็นภาษาไทยเอ้ยเป็นภาษาไทยนะ เขาทำภาษาไทยมาให้เหรอ เอ้ยเป็นภาษาไทยอ่ะ อ๋อมีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะ เยสอย่างดีเลยโอเคครับโอเค ตามนี้แล้วครับรับน็อตแถม อ่าแล้วก็ จะใช้การปรับนะครับแล้วก็น็อตน็อตตัวนี้นี่จะไม่เหมือนรุ่น อ่าของ วาย เอ เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับคนจะคนแบบกันครับถ้าเป็น Y วาย เอ เจ็ดสี่ศูนย์ จะเป็นหัวจีบนะครับเป็นน็อตเขาบอกเป็นน็อตกันขโมยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาแกะกันข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับข้างใน นะ ตอนนี้ก็อุปกรณ์ภายนอกนะครับเดี๋ยวผมจะบอกก่อน อ่าประมาณนี้ อ่านะครับเปิดมานะครับ เป็นไงนะครับโช๊คนะครับอ่าบางคนสงสัยก็งง อ่าลิงแท้หรือไม่ลิงแท้นะครับก็คือลิงแท้แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตัวนี้ปกติลิงแท้ครับที่เขารีวิวกันจะเป็น ตัวที่นะมีสปริงทั้งหมดสี่ตัวสปริงสี่ตัวนะครับส่วนผมมีแค่คู่ตัวมาเพราะอะไรเพราะนะครับหนึ่งอันนี้เป็นตัวแข่งของสนามนะครับเอาได้ง่ายค่ะก็คือ Y Y A เจ็ดสิบ เนี่ยคือ คือโอลิงอ่าโอลิงอ่า โอลิง Y เจ็ดสิบ ก็คือเป็นตัวมีสปริงสี่ตัวเป็นอ่างานรถบ้านประมาณนี้นะครับสปริงตัวที่หนึ่งก็จะรับน้ำหนักได้แปดสิบกิโลห้ามเกินห้ามเกินและตัวนึงก็รับได้เกินแปดสิบกิโลนะครับส่วน อันนี้คือ วาย เอ ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับเป็นตัวใช้แข่งในสนามนะครับประมาณนี้นะครับก็จะมีอันเดียวนะครับ ก็ของแท้สังเกตที่สีนะครับ สีตัวนี้ก็จะออกเป็น อ่าสีทองส้มๆประมาณนี้นะครับถ้าเทียบกับนี้แล้วก็จะมีโค้ดของเขานี่ นะครับ นี่ วาย เอ ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับ แล้วก็จะมีค่านี่ของเขาเลยนะครับ ก็จะมีตัวปรับนี่ปรับหนึ่งนะครับ ปรับนี่นะครับ ปรับได้หลายเกียร์อยู่นะครับ แต่รายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ด้านล่างให้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยว ไปดูการติดตั้งแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นะครับ อย่างแรกนะครับ ง่ายๆก็คือ น็อตนะครับ ใช้เบอร์สิบสองกับเบอร์สิบสี่นะครับ สิบสี่นะครับ อันนี้เบอร์สิบสี่ อันนี้เบอร์สิบสองนะครับ ข้างล่างจะเป็นตัวที่หมุนตามต้องใช้น็อตตัวนึงครับ เดี๋ยวก็ถอดกันดูนะ ว่าจะเป็นยังไง ก็ขันออกนะครับ ขันออกไปเรื่อยๆนะ ไม่มีตัวบล็อกนะ ก็ขันออกเลย อ่าต่อไปก็ใช้สิบสี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวนี้ขันก่อนว่าขันได้ป่ะ อืม ออกครับ ออก ออก อ่ะครับ ก็คือมาบอกเทคนิคการใส่นะ ประมาณนี้ก็คือ นะครับ นะครับ เวลาใส่ อ่ากระบอกนะครับ กระบอกเนี่ยทางทองเนี่ย ต้องเฉียงออกทางขวาทางซ้ายของเลยแหละโชคใครโชคมันนะ ประมาณนี้ ไม่ใช่แบบนี้อย่างนี้นะ ใช้ไม่ได้ ต้องอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตอนใส่เสร็จแล้วกันนะ อ่ะครับ ตอนนี้ก็คือใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่มองจากด้านหลังนะครับ อ่ากระบอกไอ้นะ มันจะเฉียงออกข้างๆนะ โช๊คฝั่งซ้ายก็เฉียงออกฝั่งซ้าย โช๊คฝั่งขวาก็เฉียงออกฝั่งขวานะครับ นะครับ ก็ปรับได้นะครับ โช๊คนะ ปรับได้ตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ ไอ้พวกนี้แต่งสีได้นะ นะ อันนี้ อันนี้ นี่นะครับ ซื้อมาใส่ได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ก็ส่วนของผมนะครับ เป็น เป็นรุ่นนะครับ R Y A ศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ เป็น เป็น ตัวที่ใช้ในสนามแข่งนะ ประมาณนี้ รับน้ำหนักได้ประมาณ สองร้อยกิโลประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเป็น วาย เอ เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ จะรับน้ำหนัก คือจะมีสปริงสองตัวนะครับ ตัวที่ใส่มาตอนแรกคือรับน้ำหนักไม่เกิน แปดสิบ นะครับ อีกตัวนึงก็คือรับ รับน้ำหนักน้ำหนักเกิน แปดสิบ ก็ประมาณนี้คือเปลี่ยนนะครับ ก็สามารถปรับแต่งได้ แล้วก็ การปรับแต่งผมก็จะไปอ่านในคู่มือนะครับ รายละเอียดราคาไงเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้โพสต์ และร้านที่ผมไปซื้อร้านไหนก็ จะทิ้งอ่าลิงก์ร้านไว้ให้ใน Facebook นะครับ ว่า เขาชื่อร้านอะไรอะไรยังไงนะครับ ก็ มีคู่มือภาษาไทยด้วยนะครับ การปรับแต่งนะครับ ยังไงก็ประมาณนี้นะครับ โอลิงนะครับ หรือง่ายๆของก๊อฟเรียกว่า โอเลี้ยงนะครับ อันนี้ก๊อฟเอเอนะ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ซื้อมานะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ แต่ตำแหน่งรถนะครับ ก็พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ศึกษาเองมั่ง อย่าไปว่าเขาว่ามา เขาว่ามา ไปดูด้วยของเขาแท้จริงหรือเปล่า หรือของก๊อฟนะครับ ก็ส่วนมาก น้อยคันนะใส่แท้ครับ เพราะมันแพงนะครับ แต่ซื้อมาทีเดียวมันจบ หลายอย่าง เอาง่ายๆมีตังค์กูอยากซื้อประมาณเนี้ยเนาะ จบนะ ใคร ใครไม่มีซื้อเหมือนกันอย่ามาดราม่านะครับ ก็คืออยากแต่งนะครับ อยากใช้ของแท้มากกว่าของก๊อฟนะครับ สนับสนุนของแท้ดีกว่านะครับ เชื่อผม นิดนึงมันจบกว่าหลายอย่างนะครับ ก็ ฝากไว้แล้วกันนะคือ ซื้ออุปกรณ์แต่งรถนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ผมแนะนำยิ่งเบรกให้ซื้อของแท้ดีกว่านะครับ อย่าไปซื้อของก๊อปอันตรายสำหรับเบรกนะครับ ก็ อย่าไปฟังเขามาครับ ว่าเขาว่าเขาว่ากันมา ซื้อด้วยตัวเองศึกษาด้วยตัวเองก่อนนะครับ ก็ ประมาณนี้ก็โอลิงของตรงรุ่น xmax นะครับ ตอนนี้ก็คือที่ผมรู้มาก็คือมีสองตัวนะ วาย เอ ศูนย์หนึ่งสี่ กับ Y อะไรนะ เอ เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ ก็คือรถบ้านนะครับ Y R เจ็ดสี่ศูนย์ คือรถบ้าน ศูนย์หนึ่งสี่ คือรถ แข่งประมาณนี้นะครับ นี่ของผมก็ สี่หนึ่งศูนย์ ประมาณนี้นะครับ ก็ ทิ้งข้อมูลเกี่ยวกับโช๊คไว้ด้านล่างนะครับ ยังไงศึกษาอยากรู้รายละเอียดไง เดี๋ยวติดต่อร้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้นะครับ ผมก็ติดต่อจากร้านทางนี้เหมือนกันนะครับ แนะนำศึกษาด้วยตัวเองก่อนนะครับ ไม่แน่อีกไม่นานอาจจะเป็น อ่าท่อใบใบนึงอะไรก็ได้นะประมาณนี้นะครับกำลังศึกษาอยู่นะครับก็ยังไงอย่าลืม กดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับ poothewall ครับเจอกันคลิปหน้าครับ